ชาติแซ่บนัวแซ่บนัว สวัสดีจ้าน้องสาวนาเนาะ ไอ้สาวลาว อืมกับเรื่องนู้นกัน สาวลาวอ๋อ ขอบคุณมากค่ะสาวลาวจ๋า เดี๋ยวพี่พิมพ์ใส่ประแจให้นะจ๊ะน้องสาวลาวขอบคุณหลายๆเด้อขอบใจหลายๆจ้ามากินข้าวกันเด้อ แซ่บๆกันนำกันเด้อจ้า มาเด้อมาเด้อ <laughs> วันนี้ ตำส้มตำค่ะตำส้มตำใส่เห็ดผึ้งหวานค่ะเมื่อวานพี่พิมพ์ไปเก็บเห็ดผึ้งหวานมาโอ้แซ่บมากๆแซ่บหลายๆนะจ๊ะ Welcome to eat together เด้อ ใส่กุ้งใส่หมูยอแล้วก็มีเห็ดผึ้งหวานด้วยจ้ะ เห็ดผึ้งหวานพี่พิมพ์ลวกแล้วนะคะแล้วก็เอามาใส่ตำ อร่อยอร่อย อืม มาจะใส่มะนาวบ้านเรา <laughs> เป็นตาแซบตาแซบเด้อมะละกอก็บ้านเรา มะนาวก็บ้านเรา มาจากบ้านเราทั้งนั้นเลยค่ะ Welcome to eat together เด้อ papaya ป๊อกป๊อก and อ่า mushroom นะคะ and mushroom สวัสดีจ้าเดี๋ยวพี่พิมพ์ดูใกล้ๆแป๊บหนึ่งมองไม่เห็น ขอบคุณมากจ้าน้องอาพรจ๋า เดี๋ยวพี่พิมพ์ใส่ประแจให้น้องอาพรแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ เดี๋ยวนี้โดนกล้องพี่พิมพ์ต้องระมัดระวังนางแป๊บเดียวนางก็ไปลบเฉยเลยเหมือนกันนะ ต้องระวัง <laughs> หน้าจอเดี๋ยวก็ช้าเดี๋ยวก็ไว ขอบคุณมากค่ะน้องแคทจ๋าเดี๋ยวพี่พิมพ์จดชื่อน้องสาวเราแป๊บหนึ่งนะคะแล้วก็น้องแคท ใครที่ยังไม่ได้จับไม้จับมือกันไปจับไม้จับมือได้เนอะพี่พิมพ์ใส่ปัจจัยให้เรียบร้อยแล้วนะคะ พี่พิมพ์ยังไม่ได้ใส่ปัจจัยให้น้อง โอเค โอเคค่ะ ขอบคุณทุก love ทุกไลค์นะ มากินต่อ กินต่อ กินต่อ <laughs> เห็ดนัวมากๆเลย เห็ดกินอร่อยเข้ากับส้มตำนะคะ แล้วก็เข้ากับยำทุกอย่างเลยนะคะ อ่า ถ้าใครมีเห็ดผึ้งหวานตอนนี้ในทั่วยุโรปนะ ใส่ส้มตำกิน ใส่ยำกินได้หมดเลยค่ะ พี่พิมซื้อกุ้งมาเพราะว่าอยากจะทำทอดมันกุ้งใส่เห็ดนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวดูว่าวันไหนจะได้เมนูนี้ <laughs> ดูเวลาด้วยนะจ๊ะ อืม เพราะว่าศุกร์วันศุกร์พี่พิมพ์ทำงานทั้งวันเลยค่ะ ทำงานทั้งวัน เช้าต้องไปแต่เช้าแปดโมงนะคะ อ่ะเดี๋ยวพิมพ์พิมพ์กดอันนี้ไว้เป็นไฮไลท์